นี่เองนะทุกคนนะโอ้โหลงไปอีกโอ้โหสองร้อยแต้มแล้วนะเราจะชนะเขาหรือเปล่านะทุกคนนะน็อกมืดเท่านั้นนะคะถึงจะชนะนะทุกคนอ่ะขอไปจั่วนะคะดัมมี่ลูกโอ้ยอะไรจะขนาดนี้ทุกคนมันเกินปุยมุยเอ้ามา เดี๋ยวมารุ้นกันเลยนะคะทุกคนนะ เออขอตัวโง่สักตัวหนึ่งพี่น้ำเงินจ๋า มาทุกคนมารุ้นกันนะคะโอ้โหยังไม่ได้อีกเอ้าขอจั่วจ้ะ อ่าทุกคนจั่วดัมมี่ไม่ได้นะคะแต่จั่วไพ่บนมือของตัวเองได้นะทุกคนอ้าววันนี้นะคะก็น็อกมืดมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแต้มนะคะจะชนะพี่น้ำเงินหรือเปล่าเอามาลุ้นกันดีกว่านะทุกคนนี่นะคะมาดูจ้ะเอ้ยชนะชนะนะทุกคนนะนี่ได้มาสามร้อยเอ้ยสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบแต้มบวกมาหนึ่งร้อยสี่บาทจ้ะอ่าถือว่าโอเคนะคะยังไงก็ได้เงินนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะก็มาเจอกับยุ้ยซี่ท้าแรกอีกแล้วนะทุกคนค่ะวันนี้นะคะยุ้ยซี่อยู่ในค่ายเกมนะคะufaslot นะคะเป็นเกมไพ่ดัมมี่นั่นเองนะทุกคนนะนี่นะคะถ้าใครนะคะเข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ให้ยุ้ยซี่ด้วยนะทุกคนหานี่นะคะเราก็เข้าเกมมาแล้วนะทุกคนอ้าวหมดเวลานะคะเดี๋ยวเข้าใหม่นะทุกคนอินเทอร์เน็ตไม่ดีเท่าไหร่นะคะเอามาจัดไปรอบนี้จ้าวันนี้นะคะเอาทุนมาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะมีสี่ห้องให้เราเลือกเล่นเลยนะคะห้องประสบการณ์ห้องระดับต้นห้องระดับกลางและก็ห้องระดับสูงนะคะแต่วันนี้นะคะยูซี่เอาทุนมาหนึ่งร้อยสิบบาทไปเข้าห้องระดับต้นกันนะจ๊ะอ่ามานี่นะคะไปกดที่การแข่งขันกันเลยนะคะระบบจะจับคู่ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะอุ้ยเล่นสองคนนะคะวันนี้อ๋อไพ่ก็จะเยอะหน่อยนะคะสิบเอ็ดใบกันเลยทีเดียวจ้ะทุกคนอ่าเรายังไม่ทันได้เรียงไพ่เลยนะคะโอ้ได้จั่วเป็นคนแรกแล้วนะคะอ่ะมาจั่วกันเลยอ้าวจั่วมุ้ยมานะคะเข้าตองมาเลยจ้ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปหกจิกเลยจ้ะทุกคนนี่นะคะแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะอ่ะถ้าใครนะคะสนใจนะคะแอดมาที่ วาย ยู ไอ เจ็ดสี่เจ็ดนะคะหรือสมัครที่ลิงก์ด้านล่างที่ยูซี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คอมเมนต์เลยนะคะอ่ามา อ่าจั่วแล้วนะคะก็จะเล่นไวนิดนึงนะคะอุ้ยจั่วมาเข้าสวยเลยห้านะคะเข้า straight ไปเลยจ้ะเอ้ยเข้าตรงไปเลยจ้ะไม่ใช่ straight นะคะอ่ะไปไหนต่อดีเอ่ยอ่ะขอไปเจ็ดโพธิ์ดำนะคะนี่นะคะทิ้งไปแล้วนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะวันนี้นะคะพี่น้ำเงินหรือหรือราชยุยซี่นะคะจะน็อกนะคะอ่าโอ้โหนี่นะคะที่เกิดไปแล้วนะคะพี่น้ำเงินของเรานะทุกคนอ่ายุยซี่ยังไม่ได้เกิดขอจั่วแล้วกันนะเอ้าจั่วเก้าขึ้นมานะคะไม่มีอะไรอ่ะทิ้งไปเลยจ้ะคู่ก็ไม่มีนะทุกคนนะอ่าพยายามนะคะเกิดให้ได้แต้มมากที่สุดเลยนะคะสำหรับเกมดัมมี่นะคะเกมอ่าค่ายufaslot นะคะเขานับแต้มนะทุกคนนับแต้มกินนะคะถึงน็อกนะคะยังไงก็นับแต้มนะคะอ่ามาจั่วกันเลยจ้ะทุกคนจ้าจั่วอะไรขึ้นมาเอ่ยอุ้ยทุกคนคะจั่วสองจิกขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ทิ้งไปเลยจ้ะอ่าให้พี่น้ำเงินเกิดไปเลยนะทุกคนนะอ่ สองนะคะมีค่าห้าสิบแต้มเลยนะจ๊ะถ้าใครได้เกิดนะคะตัวสำคัญก็จะมีหัวนะคะมุ้ยแล้วก็สองนะเอ้าพี่น้ำเงินยังไม่มีสองนะคะเดี๋ยวเราไปจั่วกันเลยจ้ะเออจั่วสี่ขึ้นมาโอ้โหทิ้งอะไรไปดีนะคะโอ้โหเกิดอะไรก็ไม่ได้เอาไปจ้ะจั่วอะไรก็ไม่ได้ไม่เข้าคู่นะคะทิ้งไปเลยจ้าเข้า straight อยู่นะแต่ว่าก็เข้าตองแล้วนะทุกคนก็ไม่อยากเสียนะคะก็เลยอะแบบนี้ดีกว่านะคะทิ้งไปเลยเนาะอ่ะมารุ้นกันนะคะอ้าวพี่น้ำเงินของเรานะทิ้งสิบมาแล้วเกิดได้เกิดนะไม่เกิดนะทุกคนหาเดี๋ยวไปจั่วกันเลยจ้าเอาจั่วสี่ขึ้นมาบ้าบอไปแล้วทุกคนโอ้โหเราจะทิ้งไปให้พี่น้ำเงินเกิดเลยดีกว่าเนาะเห็นเขาเก็บสองไปนะคะน่าจะมีอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะหล่นหรือเปล่านะทุกคนนะนี่นะคะพี่น้ำเงินเกิดอยู่คนเดียวเลยนะคะตอนนี้โอ้โหยังไม่ได้เกิดเลยนะคะยุยซี่เนาะอ่ะมาดูกันนะคะพี่น้ำเงินนะคะเอามาช้าจังเลยนะคะพี่น้ำเงินใจร้อนนะคะวัยรุ่นใจร้อนมากเลยนะคะวันนี้เออทิ้งมาเลยสี่ตัดอ่ะขอจั่วนะคะไม่เกิดนะคะนี่จั่วเอ็ดขึ้นมาจ้าทุกคนอ่ะขอไปคู่สามดีกว่านะคะตั้งนานไม่ได้เกิดสักทีฉีกคู่ไปเลยจ้ะเออเล่นแบบนี้แหละทุกคนค่ะเพราะว่าไพ่เรานะคู่เต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวแถมไม่ได้เกิดด้วยนะทุกคนอ่ะมารุ้นกันนะพี่น้ำเงินนะคะจะทิ้งอะไรให้เราเกิดนะทุกคนนะมาลุ้นกันเลยจ้าโอ้คิดนานมากนะคะพี่น้ำเงินของเราเออทิ้งสิบมาเลยจ้าโอ้โหจั่วกันทีเดียวจั่วมาจ้าโอ้โหไม่เข้าอะไรนะคะจั่วดัมมี่ได้นะทุกคนทิ้งไปเลยจ้าสามจ้าเออมาตอนนี้นะคะก็ก็มีคู่อยู่สองคู่นะคะก็ยังไม่ได้เกิดเนาะถ้าได้เกิดนี่คือแบบสวยเลยนะบอกเลยได้เกิดคู่เดียวนี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะทุกคนเออก็ได้รองโง่เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะยูซี่ยังไม่ได้เกิดเนาะนี่นะคะก็ยังไม่ได้เกิดอยู่ดีนะทุกคนอะขอไปจัวดีกว่านะคะถ้าเกิดมาไพ่เสียแน่นอนนะเอ้าทุกคนคะสุดยอดไปเลยจ้าเออจั่วมาได้ยังไงทุกคนโอ้โหจั่วเข้าตองมานะคะโคตรฟุกเลยทุกคนตอนนี้นะคะไพ่เรานะคะรองโง่ด้วยนะคะหาดัมมี่ด้วยนะคะโอ้โหพี่น้ำเงินของเราเกิดหัวไปที่เรียบร้อยนะคะห้าสิบแต้มนะคะแต่ไพ่ก็จะเต็มไม้เต็มมือนิดนึงนะทุกคนนะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะจั่วดัมมี่ได้หรือเปล่านะทุกคนอ่ะไปจั่วกันเลยจ้าเปิดมาจ้าเอาเป็นสามไปอีกนะคะโอ้โหตอนนั้นนะทำไมจั่วไม่ได้นะคะงงมากนะคะทิ้งไปให้พี่น้ำเงินเกิดจนจะหมดแล้วนะทุกคนเออโอ้โหฉีกคู่ไปนะคะอ้าวมาไม่เกิดด้วยนะคะเออพี่น้ำเงินของเรานะคะมีคู่นะคะแต่ไม่ยอมเกิดเพราะว่าไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวมารุ้นกันนะคะเราจะจั่วดัมมี่ได้หรือเปล่าทุกคนนะจั่วมาโอ้ยทุกคนดู ดูไพ่เรานะคะจั่วอะไรไม่ได้เลยนะคะแค่ดัมมี่ตัวเดียวนะคะก็ไม่ให้นะทุกคนเออวันนี้นะคะจะได้น็อกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะไพ่เราสวยโอเวอร์มากนะคะวันนี้เออเกิดแล้วนะคะตองสามนะทุกคนเออพี่น้ำเงินของเรานะคะนี่ได้สามถึงว่าแล้วไม่เกิดตองสามนะคะเออจั่วหาสามจิกอยู่เอนี่เองนะทุกคนนะโอ้โหลงไปอีกโอ้โหสองร้อยแต้มแล้วนะเราจะชนะเขาหรือเปล่านะทุกคนนะน็อกมืดเท่านั้นนะคะถึงจะชนะนะทุกคนอ่ะขอไปจั่วนะคะดัมมี่ลูกโอ้ยอะไรจะขนาดนี้ทุกคนมันเกินปุยมุยเอ้ามา เดี๋ยวมารุ้นกันเลยนะคะทุกคนนะ เออขอตัวโง่สักตัวหนึ่งพี่น้ำเงินจ๋า มาทุกคนมารุ้นกันนะคะโอ้โหยังไม่ได้อีกเอ้าขอจั่วจ้ะ อ่าทุกคนจั่วดัมมี่ไม่ได้นะคะแต่จั่วไพ่บนมือของตัวเองได้นะทุกคนอ้าววันนี้นะคะก็น็อกมืดมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแต้มนะคะจะชนะพี่น้ำเงินหรือเปล่าเอามาลุ้นกันดีกว่านะทุกคนนี่นะคะมาดูจ้ะเอ้ยชนะชนะนะทุกคนนะนี่ได้มาสามร้อยเอ้ยสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบแต้มบวกมาหนึ่งร้อยสี่บาทจ้ะอ่าถือว่าโอเคนะคะยังไงก็ได้เงินนะอ่ะวันนี้นะคะได้เงินแล้วเนาะวันนี้นะก็ต้องพอแค่นี้ดีกว่าเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้นะยูซี่ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ